เปิดหลักฐาน พระเจ้าตาก ระดม ชาวศรีเทพ กำลังคนร่วมสร้างกรุงธนบุรี เมืองโบราณศรีเทพหรือที่รู้จักกันในชื่อเมืองศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นที่รู้จักของคนไทยในวงกว้าง หลังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อเดือนกันยายน ปี 2566 เมืองนี้แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของวัฒนธรรมทวารวดีและเขมรในพื้นที่ ก่อนต่อมาจะกลายเป็นเมืองที่มีบทบาทน้อยลง อย่างไรก็ตามยังมีเมืองศรีเทพแห่งใหม่ในแถบนั้น ที่มีอีกชื่อว่าเมืองท่าโรงหรือเมืองวิเชียรบุรีและ ชาวศรีเทพ จากที่นี่ก็มีบทบาทสำคัญในการร่วมสร้างกรุงธนบุรีในเวลาต่อมา คุณกำพล จำปาพันธ์ นักประวัติศาสตร์เจ้าของผลงานอาทิ มนุษย์อยุธยาประวัติศาสตร์สังคมจากข้าวปลาหยูกยาตำราเซ็ก พระเจ้าท้ายสระฉบับพรหมไม่ ลิขิตการเมืองการค้าอยุธยาก่อนเสียกรุง กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าเมืองศรีเทพใหม่ในรุ่นหลังตั้งอยู่ซ้อนทับกับท่าโรง วิเชียรบุรี บางครั้งจึงเรียกเมืองนี้ว่าเมืองท่าโรงสันนิษฐานว่ามาจากท่าลงหมายถึงท่าลงเรือหรือท่าน้ำของชาวศรีเทพโบราณก่อนจะเดินบกไปยังเมืองศรีเทพโบราณ กระทั่งสงครามคราวเสียกรุงครั้งที่สองปี 2310 แม้บริเวณลุ่มน้ำป่าสักตอนบนได้แก่ย่านวิเชียรบุรี บัวทุม ลำนารายณ์ และชัยบาดาลซึ่งถือเป็นกลุ่มเมืองในเขตหุบเขา มีเทือกเขาล้อมรอบทางทิศตะวันออกกับทิศตะวันตก ตรงกลางมีลำน้ำป่าสักกับแควเล็กแควน้อยสาขาไหลผ่าน ไม่ได้ถูกกองทัพพม่าบุกรุกโจมตี แต่ก็ได้ผลกระทบจากการที่กรุงศรีอยุธยา ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ถูกทำลายสินค้าของป่าที่ผลิตขึ้นจากภายในย่านจึงไม่มีตลาดรับซื้อ เศรษฐกิจของเมืองศรีเทพกระเตื้องขึ้น เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสถาปนากรุงธนบุรี ชาวศรีเทพก็ส่งสินค้าของป่าลงไปขายที่ธนบุรี ประกอบกับเมืองศรีเทพมีชายฉกรรจ์ฝีมือดี จึงสามารถเป็นฐานกำลังให้ธนบุรีในการรับศึกใหญ่ในหัวเมืองฝ่ายเหนือคือ ศึกอาแซหวุ่นกี้ ทั้งยังเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญในการขุดคูสร้างกำแพงแนวป้องกันพระนครให้พระเจ้าตากอีกด้วย คุณกำพลอ้างอิงหลักฐานอย่างพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีฉบับพันจันทนุมาตร เจิม ที่ระบุถึงการขุดคูสร้างเมืองใหม่ที่กรุงธนบุรีเมื่อปี 2313 ไว้ว่า ลุศักราช 1132 ปีขาลโทศก ตรงกับปีพุทธศักราช 2313 ทรงพรวิจารณ์ว่าเมืองเก่านี้น้อยนัก ไพร่พลสิมากเหลือกมีการสงครามมาหาที่มั่นผู้คนจะอาศัยมิได้ จึงทรงพระกรุณาให้ข้าทูลละออง ฝ่ายทหารพลเรือนทำค่ายด้วยไม้ทองหลางทั้งต้น เป็นที่มั่นไว้พลางก่อนจึงจะก่อกำแพงเมืองภายหลังให้ทำค่ายตั้งแต่มุมกำแพงเมืองเก่าไปจนวัดบางหว้าน้อยยวงลงไปริมแม่น้ำใหญ่ แล้วขุดคูรอบพระนครมูลดินขึ้นเป็นเชิงเทินตามริมค่ายข้างใน เดือนหนึ่งสำเร็จการ คำว่า เมืองเก่า ตามความในพระราชพงศาวดารข้างต้นนี้ หมายถึงเมืองบางกอกเก่าตามที่เคยเป็นมาในสมัยอยุธยา พระราชพงศาวดารไม่ได้กล่าวว่าครั้งนั้นพระเจ้าตากไปได้คนจากไหนมาช่วยขุดคูเมือง ในขณะที่ยังมีศึกที่ต้องยกทัพไปปราบปรามอยู่รอบทิศ แต่วันหนึ่งคุณกำพลก็ค้นพบหลักฐาน บังเอิญว่าช่วงที่ผู้เขียนได้ไปค้นคว้าเอกสารโบราณที่หอสมุดแห่งชาติ เพื่อทำวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกได้ค้นพบเอกสารจดหมายเหตุสมัยกรุงธนบุรีอยู่ฉบับหนึ่ง เป็นหนังสือราชการที่สมเด็จพระเจ้าตากสิน มีพระราชโองการสั่งไปยังหัวเมืองต่างๆ ซึ่งสงบอยู่ คือไม่มีภัยสงคราม อย่างเมืองนครชัยศรี เมืองท่าโรง วิเชียรบุรี เมืองบัวชุม เมืองชัยบาดาล เมืองกาพราน ให้เกณฑ์คนลงมาขุดคูเมืองสร้างพระนคร เนื้อความเอกสารคำสั่งดังกล่าวนี้มีเนื้อความดังนี้ สมเด็จพระเจ้าตากสินจึงทรงพระกรุณาสั่งว่าถ้าราชการทางเมืองท่าโรงบัวชุมกาพรานชัยบาดาลสงบอยู่ก็ให้พระยานครชัยศรีพระกาพรานพระชัยบาดาลพระท่าโรงคุมพรรคพวกส่งกำลังลงไปจับการขุดคูเลนทำการพระนครให้พร้อมกัน แต่ในเดือน 3 ข้างขึ้นปีมะเส็งเบญจศก คุณกำพลเล่าพร้อมยกหลักฐานประกอบ เพราะฉะนั้น เมืองท่าโรง ซึ่งเป็นอีกชื่อของเมืองศรีเทพ จึงเป็นหลักฐานที่บ่งชี้ชัดว่า ชาวศรีเทพมีส่วนในการสถาปนากรุงธนบุรีอันเป็นพื้นฐานแก่กรุงเทพมหานครในเวลาต่อมา